บัดกินข้าวได้ให้ละติ มันละเป็นบังบุงขี้เท้า ขี่ม้าเสียขี่ม้ากันกล้วยเสียตึง ตึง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  ตึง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  ยัน แข็งแรงอะไรพิลึกอันนี้เสือพอ ว่าบ่อยู่ซื่อๆมึงแน่พอ
เออ อย่าเบิ่งโมเมนต์หน้าโอ้มัน
เออ
เนี่ยมันก็ว้าล่ะ มัน